หากคุณต้องการเสี่ยงน้อยที่สุด นั่นก็คือการเก็บเงินสดไว้กับตัวที่บ้านนะคะ คนส่วนใหญ่ที่ทำเงินได้ในการลงทุนที่เสี่ยงมากขนาดนี้ก็คือมืออาชีพ บริษัทเทสลานะคะ ที่ทำกำไรได้มากถึง หกร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบ ลงทุนแบบไหนเสี่ยงมากเสี่ยงน้อย ข้อดีข้อเสียมีอะไรบ้าง ลงทุนอะไรจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ หากใครอยากทราบรายละเอียดติดตามชมคลิปนี้ให้จบนะคะ อย่างที่หลายคนเคยได้ยินมานะคะว่าการลงทุนคือความเสี่ยง บางคนก็มองว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัว แต่บางคนกลับมองว่าเป็นโอกาสในการเพิ่มความมั่นคงให้ชีวิต ความคิดเห็นก็แตกต่างหลากหลาย ก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์และก็มุมมองในเรื่องการเงินของแต่ละบุคคล ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงความเสี่ยงของการลงทุนแต่ละชนิดนะคะว่าลงทุนแบบไหนเสี่ยงเท่าไหร่ และผลตอบแทนมีโอกาสได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งแน่นอนว่าหากคุณต้องการเสี่ยงน้อยที่สุดนั่นก็คือการเก็บเงินสดไว้กับตัวที่บ้านนะคะ แต่ก็อาจจะมีความเสี่ยงที่จะมีคนมาขโมยเงินของคุณได้ และที่เสี่ยงแน่นอนก็คือเงินของคุณจะลดคุณค่าของมัน เพราะอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปี โดยอัตราเงินเฟ้อในปี สองพันยี่สิบเอ็ด คาดว่าจะอยู่ที่ สองจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ในสหรัฐอเมริกา หมายความว่าเงินของคุณ หนึ่งร้อย เหรียญในปีที่แล้ว จะมีค่าเท่ากับ เก้าสิบเจ็ด เหรียญกว่าในปีนี้เท่านั้น หากคุณมีเงิน หนึ่งหมื่น เหรียญ เงินของคุณก็จะมีมูลค่าเท่ากับ เก้าพันเจ็ดร้อย กว่าเหรียญนะคะ เพราะอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้น เงินก็จะลดมูลค่าลงไปเรื่อยๆในอีก ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปีข้างหน้า ซึ่งหมายความว่าหากคุณไม่ทำอะไรกับเงินของคุณเลย เก็บไว้ใต้เตียงที่บ้าน เงินของคุณนอกจากจะไม่เพิ่มมูลค่าแล้ว ยังจะลดมูลค่าของมันอีกด้วย เนื่องจากอัตราเงินเฟ้อที่กล่าวไปข้างต้น หลายคนจึงเลือกนำเงินไปฝากธนาคารในบัญชีออมทรัพย์นะคะ เพื่อที่จะกินดอกเบี้ย แต่จากข้อมูลล่าสุดอัตราดอกเบี้ยบัญชีออมทรัพย์ในสหรัฐตอนนี้จ่ายเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น หากคุณฝากเงิน หนึ่งร้อย เหรียญ คุณก็จะได้ดอกเบี้ยปีละ ห้า เซนต์ ทำให้เงินของคุณยังไงก็ยังหนีอัตราเงินเฟ้อไม่พ้นอยู่ดี เรากลับมาพูดถึงเรื่องความเสี่ยงนะคะ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็เพื่อจะบอกว่าหากคุณไม่ทำอะไรกับเงินเลย คุณก็จะเสี่ยงแน่ๆที่เงินของคุณจะลดมูลค่าเพราะอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในแต่ละปี แต่หากคุณเลือกที่จะลงทุนก็อาจจะมีความเสี่ยงตามมาอีก ในคลิปนี้เราจึงจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความเสี่ยงของการลงทุนแต่ละชนิดนะคะว่าลงทุนแบบไหนเสี่ยงมากเสี่ยงน้อย ข้อดีข้อเสียมีอะไรบ้าง ลงทุนอะไรจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ หากใครอยากทราบรายละเอียดติดตามชมคลิปนี้ให้จบนะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกคน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ LEE MONEY นะคะ รายการที่จะให้ความรู้และข้อมูลเกี่ยวกับการลงทุนแก่คุณในแบบฉบับที่เข้าใจง่ายและก็ชัดเจนที่สุด หากใครชอบหรือสนใจในเรื่องของการลงทุนก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ และหากใครไม่อยากพลาดทิปส์ดีๆที่อาจจะเพิ่มความมั่นคงทางด้านการเงินให้คุณได้ในอนาคต ก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe สีแดงด้านล่างด้วยค่ะ หลายคนคงเคยได้ยินที่คนเขาพูดกันนะคะว่าเสี่ยงมากผลตอบแทนมาก เสี่ยงน้อย ผลตอบแทนน้อยใช่ไหมคะ ก็ตามนั้นนะคะ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ หรือว่าได้มาฟรีๆแน่นอน การลงทุนนั้นก็มีความเสี่ยงตั้งแต่เสี่ยงน้อยที่สุดไปจนถึงเสี่ยงมากที่สุด ส่วนผลกำไรที่คาดว่าจะได้รับก็จะสูงต่ำไปตามความเสี่ยงของชนิดการลงทุนนั้นๆ ตามที่เห็นในภาพนะคะ ด้านล่างสุดคือเสี่ยงน้อยสุด ผลตอบแทนน้อยสุด ซึ่งก็คือการถือเงินสดไว้นั่นเอง เสี่ยงเพิ่มขึ้นมานิดนึงในส่วนสีฟ้าก็คือการซื้อตราสารหนี้ภาครัฐ Bonds เปิดบัญชี CDs หรือ Treasury Notes Treasury Bills ต่างๆ โดยผลตอบแทนจะอยู่ที่ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ส่วนความเสี่ยงของการลงทุนชนิดนี้ก็คือ คุณอาจจะสูญเสียเงินทั้งหมดได้นะคะ ในกรณีที่ธนาคารปิดกิจการลง หรือประเทศที่คุณซื้อตราสารหนี้นั้นล่มจมเท่านั้น ซึ่งมีโอกาสน้อยที่จะเป็นไปได้ จึงทำให้การลงทุนชนิดดังกล่าวมีความเสี่ยงต่ำ ขยับขึ้นมาในส่วนสีเหลือง การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ Mutual funds กองทุนต่างๆ Stock หุ้นสามัญรวมไปถึงตราสารหนี้เอกชนที่ให้ผลตอบแทนสูง ซึ่งการลงทุนดังกล่าวนี้ก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นตามมานะคะ แต่ผลตอบแทนก็เพิ่มสูงขึ้นเป็นเงาเช่นกัน ส่วนการลงทุนที่เสี่ยงที่สุดก็คือการเทรดหุ้นแบบ Options Future การลงทุนในของสะสมที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และ Cryptocurrencies โดยอัตราผลตอบแทนก็จัดว่าสูงที่สุดนะคะ คนส่วนใหญ่ที่ทำเงินได้ในการลงทุนที่เสี่ยงมากขนาดนี้ก็คือมืออาชีพ หรือคนที่มีความรู้ความเข้าใจในด้านการลงทุนชนิดนั้นแบบสุดๆ คราวนี้เรามาลงลึกถึงการลงทุนแต่ละประเภทนะคะ เริ่มที่ความเสี่ยงน้อยที่สุดก็คือ การนำเงินไปฝากธนาคาร Savings account ซึ่งอย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะว่าผลตอบแทนหรืออัตราดอกเบี้ยก็เฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นในสหรัฐ ไปต่อกันที่การเปิดบัญชี CDs กับธนาคาร ซึ่งก็จะคล้ายๆกับการเปิดบัญชีออมทรัพย์ทั่วไปนะคะ แต่จะได้ดอกเบี้ยที่สูงกว่า แล้วก็จะมีการกำหนดจำนวนเงินขั้นต่ำที่คุณต้องฝากอย่างเช่น เริ่มต้นที่ ห้าร้อย เหรียญ หนึ่งพัน เหรียญ สองหมื่น เหรียญ รวมถึงระยะเวลาขั้นต่ำที่ต้องฝาก สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี เป็นต้นนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ บัญชี CDs ของ Green State Credit Union ในขณะนี้ให้ดอกเบี้ย ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ โดยจะต้องฝากเป็นเวลา แปด เดือนด้วยเงินขั้นต่ำ หนึ่งพัน เหรียญ เท่ากับว่าหากคุณฝาก หนึ่งพัน เหรียญ ผ่านไป แปด เดือน คุณก็จะได้คืนมา หนึ่งพัน กับ แปด เหรียญนะคะ Affinity Plus Federal Credit Union ในขณะนี้ให้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยจะต้องฝากขั้นต่ำ ห้าร้อย เหรียญเป็นเวลา ห้า ปี หรือหมายความว่าหากคุณฝาก ห้าร้อย เหรียญผ่านไป ห้า ปี คุณก็จะได้กลับคืนมา ห้าร้อยเจ็ด เหรียญ ห้าสิบ เซนต์ ซึ่งก็ยังหนีอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปีไม่พ้นอยู่ดี ถึงแม้ว่าการฝากเงินในบัญชี ซี ดี จะให้ดอกเบี้ยที่สูงกว่าบัญชีออมทรัพย์ แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าระหว่างทางคุณไม่สามารถเอาเงินออกมาใช้ได้ และอัตราดอกเบี้ยที่จ่ายก็ถือว่าค่อนข้างต่ำ เราไปต่อกันที่ Bonds หรือว่าตราสารหนี้นะคะ เริ่มที่ Bonds คืออะไร Bonds ก็คือตราสารทางการเงินที่ผู้ถือหรือว่านักลงทุนมีสถานะเป็นเจ้าหนี้ ผู้ออกมีสถานะเป็นลูกหนี้ โดยเจ้าหนี้จะได้รับผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยอย่างสม่ำเสมอตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ อย่างเช่น กำหนดไว้ที่ ห้า ปีตามที่เห็นในภาพนะคะ แล้วก็จะได้รับเงินต้นคืนด้วยเมื่อครบกำหนดอายุการกู้ยืม ซึ่งตราสารหนี้ก็มีการแบ่งเกรดออกไปอีก ถึงความน่าเชื่อถือของบริษัทผู้ออกตราสารหนี้เหล่านั้น จากเกรด เอ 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 ไปถึง D เสี่ยงน้อยที่สุดก็คือบริษัทองค์กรที่มีเกรด เอ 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 นะคะ เพราะจะมีความน่าเชื่อถือสูง และมีความเสี่ยงและผลตอบแทนที่ต่ำ ส่วนเสี่ยงมากที่สุดก็คือเกรด D เพราะบริษัทจะมีความน่าเชื่อถือที่ต่ำ จึงมีความเสี่ยงและผลตอบแทนที่สูงนั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ความเสี่ยงของการลงทุนในตราสารหนี้ก็ขึ้นอยู่กับองค์กรที่คุณเลือกลงทุน หากเลือกลงทุนในองค์กรที่มีความน่าเชื่อถือมาก คุณก็จะได้เสี่ยงน้อย ได้ผลตอบแทนที่น้อย หากคุณเลือกลงทุนในองค์กรที่มีความน่าเชื่อถือน้อย คุณก็จะได้ผลตอบแทนที่สูงตามมานะคะ โดยบอนด์หรือตราสารหนี้จะให้ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อระยะเวลาการกู้ยืม เราไปต่อกันที่ Investment funds นะคะ ซึ่งแบ่งเป็นหลักๆได้แก่ Mutual funds Index funds และ อี ที เอฟ Mutual funds หรือกองทุนรวม คือการที่มีผู้จัดการกองทุนนำเงินของคุณไปลงทุน แล้วนำผลกำไรกลับมาให้คุณ แต่จะคิดค่าธรรมเนียมที่ค่อนข้างสูง ทำให้คุณอาจจะได้รับผลตอบแทนน้อยลง ส่วนผลตอบแทนของ Mutual Funds ก็มากน้อยแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการของผู้จัดการกองทุนนะคะ แต่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ส่วน Index Funds หรือกองทุนรวมดัชนี ก็จะคล้ายๆกับ Mutual Funds นะคะ ยกตัวอย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่ทุกคนน่าจะรู้จักเป็นอย่างดี หากคุณซื้อ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็เท่ากับคุณลงทุนใน ห้าร้อย บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา ซึ่งค่อนข้างเป็นที่นิยมมาก เพราะค่าธรรมเนียมนั้นก็ต่ำมากเมื่อเทียบกับ Mutual Funds หมายความว่าคุณจะได้รับผลตอบแทนที่สูงกว่า เพราะว่าไม่ถูกหักค่าธรรมเนียม ส่วนผลตอบแทนของ Index Fund ก็ขึ้นอยู่กับผลงานของดัชนีที่อยู่ใน Index Fund นั้นๆ ยกตัวอย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ทำผลกำไรได้ถึง สิบหกจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ในปีที่แล้ว ไปต่อกันที่ อี ที เอฟ นะคะ ซึ่งก็จะคล้ายๆกับ Index Fund แต่จะสามารถซื้อขายได้ในตลาดหุ้น และส่วนใหญ่จะมีราคาที่ถูก ค่าธรรมเนียมที่ถูก เริ่มต้นที่ราคาหลักไม่กี่สิบเหรียญเท่านั้นต่อหนึ่ง อี ที เอฟ อี ที เอฟ จึงค่อนข้างเป็นที่นิยมนะคะสำหรับนักลงทุนมือใหม่ เพราะว่าสามารถเริ่มลงทุนได้ด้วยเงินจำนวนน้อย มีการกระจายความเสี่ยง และก็ผลตอบแทนที่ดี หากเลือกลงทุนใน อี ที เอฟ ที่ถูกตัว ยกตัวอย่างนะคะ กองทุนรวมดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มีการซื้อขายอยู่ที่ สามพัน กว่าเหรียญ แต่หากคุณมีเงินจำนวนไม่มาก หรือว่าไม่อยากใช้เงินจำนวนขนาดนั้นซื้อ Index Fund คุณสามารถซื้อ อี ที เอฟ ที่ชื่อว่า เอส พี วาย ได้ในราคา สามร้อย กว่าเหรียญ ซึ่งก็เป็น อี ที เอฟ ที่รวบรวม ห้าร้อย บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา เฉกเช่นเดียวกันกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ส่วนผลกำไรของ อี ที เอฟ ก็ขึ้นอยู่กับ อี ที เอฟ ตัวนั้นๆนะคะ อย่างเช่น เอส พี วาย ที่ได้กล่าวไปข้างต้นในปีที่แล้ว ก็ได้ให้ผลตอบแทนสูงถึง สิบเจ็ดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เราไปต่อกันที่ Stock นะคะ หรือว่าหุ้นสามัญ หุ้นก็คือสิทธิความเป็นเจ้าของในกิจการหรือบริษัทใดบริษัทหนึ่ง หากคุณเลือกซื้อหุ้นของบริษัทกอไก่ คุณก็มีสิทธิ์เล็กๆในการเป็นเจ้าของบริษัทกอไก่นะคะ สมมุติว่าบริษัทกอไก่ทำเงินได้ กิจการขยายใหญ่โต หุ้นที่คุณซื้อก็จะทำเงินได้แล้วก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้นด้วย แต่ในทางกลับกัน หุ้นของบริษัทกอไก่มีราคาที่ลดลง หุ้นของคุณก็จะมีราคาที่ลดลงตามไปด้วย ถามว่าเราจะทำกำไรได้จากตลาดหุ้นได้อย่างไรบ้าง โดยทั่วไปจะมีกำไรสองทางนะคะ จากหุ้นนั่นก็คือเงินปันผลแล้วก็ส่วนต่างราคา และโดยเฉลี่ยแล้ว หุ้นจะทำกำไรได้ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีหรือมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับกิจการของแต่ละบริษัท ยกตัวอย่างบริษัทเทสลานะคะ บริษัทรถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติอเมริกันที่ทำกำไรได้มากถึง หกร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบ หมายความว่าหากคุณลงทุนไป หนึ่งพัน เหรียญ คุณก็จะได้กลับคืนมา หกพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญ หุ้นจึงเป็นการลงทุนที่น่าสนใจที่สุดสำหรับหลายๆคน เพราะว่ามีผลตอบแทนที่สูงในกรณีที่คุณเลือกหุ้นถูกตัว แต่แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนจะไปลงทุนในบริษัทเทสลาแล้วก็ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำนะคะ บางคนนำเงินไปลงทุนกับบริษัทที่แม้แต่ตัวเองก็ยังไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน หรือบางคนเข้าซื้อขายไม่ถูกจังหวะก็จะทำให้ขาดทุนได้ สุดท้ายแล้วการลงทุนก็คือความเสี่ยงนะคะ แต่จะเสี่ยงมากเสี่ยงน้อย ส่วนหนึ่งก็อยู่ที่ตัวคุณ เพราะฉะนั้นคุณควรหาข้อมูลให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ก่อนลงทุนซื้อหุ้นหรือว่าสินค้าใดๆจากตลาดหลักทรัพย์ เราไปต่อกันที่ Stock Option เวลาคุณไปซื้อ Option ของบริษัทใดบริษัทหนึ่ง เท่ากับว่าคุณไปเดิมพันว่าหุ้นของบริษัทนั้นจะมีราคาเพิ่มขึ้นหรือลดลงตามจำนวนที่ตั้งไว้ภายในเวลาที่กำหนด ซึ่งมีความเสี่ยงสูงมากนะคะ แต่ก็มีโอกาสได้ผลกำไรมากเช่นกัน การซื้อขายออปชั่นจึงแนะนำเฉพาะผู้ที่มีความเชี่ยวชาญสูงในตลาดหุ้นเท่านั้น ส่วนการลงทุนในตลาดอสังหาริมทรัพย์ ไอ อาร์ เอ โฟร์ โอ วัน เค สำหรับการเกษียณ รวมถึงคริปโตเคอเรนซีประเภทต่างๆ ลีก็ขอยกไปพูดในคลิปต่อไปนะคะ เพราะมีรายละเอียดมากมาย ซึ่งไม่สามารถทำให้เข้าใจได้ภายในระยะเวลาสั้นๆ หากใครชอบเนื้อหาแนวนี้ หรือว่าอยากดู LEE MONEY คลิปต่อๆไป ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เยอะๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย